ทอง ที่พอตบหน้าครับ ที่พอตบหน้าผมเนี่ยครับว่าเจ็บไหมค่ะ เจ็บกายตนไว้เนาะ แต่ใหญ่ปีเจ็บใจใหญ่ปีผิดหวัง พี่ทองจะผิดหวังเรื่องอะไรอ่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักความไรแบบนั้น ผู้ใดที่คิดว่าผู้ใจลงรักอยู่ก็อย่าทำตัวมันเกินไป ดับก็หลาวกว่าแปดสองคนหลาวอ่ะ ขึ้นดูแรงแล้วหมดแดงนี้เตรียมปลาไปกินหมวงนั่นย้อน เหมือนหมดแดงกับความหมวงนั่นแหละ แต่พ่อก็เด็ดตั้งพ่วงนี่มดแดงก็ตายกับม่วงกันนะนะบางแก้วนะเออไม่เลือด ไอ้แม่เว้ยแกเออไม่เด้ นี่มึงสังเกตเลยน้องเจ้าวิตรีนี่จะพยายามพูดกับครูตลอดเวลาเลย เพราะแกรู้แล้วว่ากูหลงรักแกอยู่ใช่ไหมอันนี้ความรักมันไม่แน่มึงเชื่อมันไม่แน่มึงเลยรถแทรกเตอร์แกรถแทรกเตอร์เด็กมาไม่แววแต่ว่านานๆก็มันรักกับนิ่มใช่ไหม รถแทรกเตอร์คันหนึ่งแปดล้านนิ่มมันจะมีราคาได้แต่ว่าคนดูตายรถแทรกเตอร์เป็นเมียนิ่มนิ่มกินหมดทุกคันเลย <laughs> นั่นครั้งแรกรถแทรกเตอร์นี่กวนนิ่มจังแล้วไอ้นิ่ม ไม่แน่นี่แกตามหาพี่ใจแกอันนี้พี่ใจไม่รู้อยู่ไหนไปไกลไปเรื่อยไกลไปเรื่อยเอออันเด็กว่าชื่อแกตกใจหูบองลากวิ่งมากูกูกอด กอดมันก็ไปพี่เอ๊ะกูกอดตายแล้วเป็นลมไม่รู้ไรมิ่นมึงแหละ ต้องให้ขึ้นรถต้องแต้วกันน้อยใจคนแน่นเปลือลงที่ซ้ำเลย วันนั้นแม่ครูไปโรงเรียนอย่างอ้างโรงเรียนร่องโลเลือลงนั้นเร็วอ้วกตัวกลางด้นกับมังมิ้นไอ้ตอง บักทองเอ้ยคนเงานี่ปัจจุบันนี่ต้องอยู่ในหมู่พวกมากๆร่างกายนี่อาบน้ำให้มันสะอาด บักทองหาวทีหนึ่งหญ้าคาเหี่ยวทั้งทุ่งเลย ภาคมิ้นจนหญ้าคาเหี่ยวเลยต้อง โอ้แก้ว มึงต้องรู้จักอยู่ในสังคมปัจจุบันแต่งตัวอ้อมแต่งกายดีมึงเชื่อแต่อันตรายนะอันตรายนะ ไปไหนต้องลำบากขึ้นรถต้องแต้วแต่เรายิงอ้อมเพื่อนยิงนางใจจิตติดปั๊บเนี่ยแต่เรามิ้นหนังสบายเลยสบายเลย มึงคิดที่พี่ทองคะครับ อากาศมันร้อนเหลือเกินนะเนี่ยครับผมเอากับตอนนี้เขาก็ว่าอยู่แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์กับว่าในปัจจุบันนี้ปีก็ฉีดสเปรย์ก็ดีตีก็ผลยาฉีดยุงก็ดีมันจะมีช่วงนึงก้องสิ่งเหล่านั้นที่ขึ้นไปอยู่บนจันทร์บนของบรรยากาศแล้วมันจะปกปิดความร้อนเอ้ยไม่ขึ้นกับแหม พี่ทองนี่มีความรู้ลึกซึ้งโอ้ ครับอันนี้ยกเกียร์นึงเลยฝาก รู้ทุกสิ่งต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ดินรู้น้ำรู้ลมรู้ไฟ ครับแต่ว่าเคยยังมาเคยกูไม่รู้เลย คอยที่บอกให้บางช่องคนไกลๆนี่แหละ คอยไอ้น้องเมียคอยเองอ๋อ นี่ ตอนนี้เราเดินทางยังไม่รู้จะไปค้างที่ไหนกันคืนนี้พี่ทองคะพี่ทองเคยบอกว่าพี่ทองเคยมีประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะพี่ทองพี่แก้วพี่เลี้ยงนี่ใครเก่งกว่าใครอ่ะ ฉันมีแบงค์ร้อยอยู่ใบหนึ่ง ฉันจะให้รางวัลกับคนเก่งค่ะฉันชอบคนเก่ง มีอะไรที่แสดงความสามารถให้ฉันได้เห็นบ้างล่ะ ว่าใครเก่งกว่าใครค่ะ นั่นแกต้องการอีเล่เลยว่ากูจะชนะสู้ทั้งสองหรือไม่ หนึ่งร้อยบาทจะเป็นของเราอย่างแน่ชัด แต่ยืมกันนั่นเคยได้อย่ายืมกันนั่น อ้าวตาเออเราหยอกง่ายทองก็แข็ง พี่ทองเก่งทางไหนแต่น้องเงี้ยพี่เก่งทางไหนกับ ทางด้านมัดมัดมวยมวยไม่มีใครสู้กับผีเลยอ๋อพี่ พี่ทองนี่เก่ง มึงมัดนักตรงไม่มัดนักดิกูขึ้นจากมวยให้ปอกโคตรต้องตีโคตรกูต่อสู้เป็นลมเลย ตามเรือกูห้าวไรนี่มิ่นปากตายเลยนี่ พอเขาตึงก็ก็ ครับดีที่มันจะมึนเลยเพื่อนกรรมการเขาแย่ก็มั่งมิ่นปากกูไหวไรตามทีเล่เราเป็นมวยไปแย่เราหัวกันดีได้ เฮ้ยเล่นี่ก็ย่อกันทั้งบ้านเลยกูเข้าเตียววิกนั่งเข้าเลยนั่งช่องรอบมึงเจอไหม พระเอกเตียวมาเป็นพระเอกตามผู้ใดเนี่ยนั่งเข้ารอบเลยมิ่นปากกูไม่โดโอ้ ถึงขนาดนั้นอี แต่พี่ทองที่มีความถนัดที่สุดทางไหนจ๊ะ แต่ท่านในด้านมัดมวยพี่ก็เก่งกับในด้านกล้องการเป็นนักประพันธ์หรือได้พี่รู้หมดเลยครับอ๋อเลยจ้ะ ทองเอ้ยแต่เก่งเก่งไอ้จริงนั้นลอยบาทนั้นเอาละมาทองมันเก่ง วันนี้ลองแรกที่ว่าทองนี้ที่เก่งแค่ไหนถ้ากูตามนักร้องคนไหนมึงต้องเรียนได้ไหมได้หมด บอกประวัติได้หมดได้หมด แต่พี่ตอบได้จริงๆฉันมอบไปหนึ่งร้อยแต่ถ้าทำแต่ตอบคำถามพี่แก้วไม่ได้หนึ่งร้อยให้แกไปเลยครับแพ้อีเตรเรเข้าสู่ฮุกซ้ายของเขาซ้ายซะแล้ว เออต้อง ดนตรีชิ้นแรกที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากอะไรดอก ก่อนที่จะเป็นนักร้องมันต้องรู้จักดนตรีก่อน ดนตรีของพี่น้องต่างภาคอีสานก็เรียกอะไรต้องโปงลางอะไรวะโปงลางไม่แล้วถูกต้องขอยยอมรับบันคอยนี่มีโปงลาง ดังมันเพื่อนน้องเมียโปงลาง ปลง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 โอ้ยอย่ารั่วแล้ว อ้าย ถูกรั่วโปงล่างน้ำลายมาพ้นเลย นี่โปงล่างรุ่นใหม่บ่มีฟันอ่ะ โป่งล่างนี่มันเกิดขึ้นเพื่อดองที่มาของโป่งล่าง อ่าพี่ทองเสร็จเลยกันนี้ เสียใจเพื่อนถ้าถามอย่างนี้รับรองว่าไม่รู้ น้องสาวิตรีอยากรู้เลยครับว่าโป่งล่างเกิดขึ้นครั้งแรกด้วยความคิดของเคยแต่ทำไมได้เกิดโป่งล่างของพี่น้องชาวอีสานก็อยากรู้สิพี่ทองรู้หรือเปล่าสบายมากครับ โป่งล่างเกิดขึ้นเพื่อทำโป่งล่างเกิดขึ้นครั้งแรก เกิดขึ้นมาจากก็ทำครออัว มีอัวกุ้งนึ่งพาดไปต่างกระถอบของตายาย ยายคนนั้นแกเป็นคนที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจตาคนนั้นแกเป็นคนมีดนตรีในหัวใจก็นี่วัวเป็นกุ้งคนที่ตอนวัวนะถ้ากลัววัวอีกสู้นี่ไอ้ก็เลยเอารอกวัวนะ เอากรอวัวที่ปูกที่คอปูกวัวไปแค่นี้วัวเป็นรอยตัวไอ้กรอวัวรอกวัวอันแกมันดังไม่เหมือนกันมันก็ไปตีกับลังลูกมันดังเสียงสูงลังลูกมันดังเสียงต่ำนั่นมันดังเพื่อโอ้แต่ลูกเสียงสูงก็เวลาเดินต้องต้องปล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 งดังเสียงนั้นอีกลูกเสียงต่ำปลงปลงดังลูกปลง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 กันนี่พอเป็นฟุ้งมันเดินไม่พร้อมกันดังสลับกันปลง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  ไปดังปลงปลงปีนกันเลยตัวเมียวิ่งเลยเฮ้ยเก่งที่สุดเลยนะเออเออตายกูเลยเออเออ โอ้ยบักทองมันลูดถึงหัวปีนกันนู้น ได้ไหมปลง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  อันนี้ยายนั่นแกหนังทิ่มเขื่องแกงอยู่ตานั่นนอนมวนไปจากสูบอยู่ซึ่งยายแกเป็นคนเดียวมี อารมณ์ดนตรีในหัวใจที่การทุ่งนั่นแหละจ้ะครับซึ่งหัวกุ้งนั้นเด็กก็ตอนไปใกล้น้องผ่านไปตั้งกระถอมของยายนั้น มันดังปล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 งลงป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 ลงอันนี้ยายนั้นแกกระทิมเขืองให้ข้าวจากว่ากอกตึกตึกกอกตอกตึกกอก ปลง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 กอกกอกปลงปลงกอกกอกปลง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 กอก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  แต่ซึ่งมันเกิดโป่งลางเพื่อวัวอันปน พอจะเลี้ยวผู้วัวซึ่งวันล่างใหญ่ทิมเดืองแล้วเลย ก๊อกก๊อกก๊อกแต่นี่ไม่มีเสียงปลงปลงนะแกบอกว่าตาเออไปหาไม้เลยที่มาทำให้มันดังกงกงดิเอ๊ะเอ๊ะ ซึ่งตาก็ไปหาไม้ก็อยากไม้ได้ไอ้เรียกบรรทุเดี๋ยวก็ทำโปงลาง ไม้หาดเออไม้หาดไม้หาดมันดังดีตาก็เลยไปทำสั้นมั่งยาวมั่งแควกบางมั่งหน้ามั่งเอามาจึงตีมันดังเหมือนรอวัวปลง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 ปอกปอกปอกปลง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 ตกลงกะยายกะติมตากะตีกะตีล่างกะตีไปตีมาก็เขาติมกันทุกคนยายกะมันได้ดังเป็นดนตรีคือเลย พี่ทองเก่งที่สุดเลยค่ะเออสบายมากก็เลยผ่านไปแล้วที่มาของโปงลางเพื่อน แข่งจริงอะต้องเฮ้ยบายบายนี่แล้วคุยกันต้องคุยมันมาเพื่อคุย คุยกันเดี๋ยวได้เป็นค่อยเดี๋ยวได้คิดว่าเอาไม้ไผ่มาจ่อรูกันแล้วได้เป็นคุย เออตายบักทอง รู้ไหมพี่ทองสบายมากกับนี้ความจริงธรรมชาติแกเออน้องได้ดีกับธรรมชาติมันยอมไม่ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติยอมไม่ความรัก ถ้าวันนั้นคุยตามมึงว่ามากคำแรกกับพลูไปแรกปูนอ้นแรกใครใส่กันไปเอ๊ะเอ๊ะใครรู้ได้ยังไงว่ามากต้องได้พลูแล้วรู้ได้ยังไงว่าปูนต้องเรียกต้องพลูกินกันมาอืมอืมนี่มึงไม่รู้อะนี่มึงไม่รู้ กูไม่รู้จริงแหละ มึงอะกูก็ไม่อ่าเบอร์กันกัน พอนั้นมาพลูกูไม่กินไม่โดนใจ แล้วกุ้ยบอกแรกมาเพื่อน้องกุ้ยบอกแรกมันดังจากรอกรอกเป็นผู้ต่ำกุ้ยรอกไปกินไม้ไผ่ ไม้ไผ่ทุกลมพัดฮักอันนี้ฮักส่วนที่เลือนั้นมันมันหล่ออยู่ซึ่งลมพัด นั่นครับพอลมพัดมันดัง ดังเสียงเดียว ดังเสียงเดียวตึงลมมันนักมั่งเบามั่งถ้ามันดังเป็นเสียงโอยอ้วนมันคุย ดังเพื่อ ป่ะโอ้ เมื่อกี้ดังจากไหนจากนี้ครับจากนี้ครับ เมื่อกี้เสียงมันคุยเลย ออกไปนิดเหม็นปากค่ะไอ้อย่างนั้นเลยคุยอย่างมิ้นปากนี่ จริงเสียงมันดีแต่มิ้นอยู่ในกลิ่น <laughs> ตาย แม่มปิ้วหยอดเอี้ยวเลยต้อง ก้าวกันจริงนี่กันนี้มาจึงรุนนักร้องนักร้องเกิดจากธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติยังไงพี่ทองคือคนเรานี่แรงบันดาลใจดีใจเสียใจตกใจมักจะอุทานอุทานมันเกิดเป็นลักษณะของบทกลอนโอ้ยบักท่องพูดเหมือนคนนั่น แม่มแล้วมาเลยคู่กัน มันครูตีอารมณ์เสีย พื้นหมดก็เลยได้วะคอยคิดว่าครูอ๋อไม่พื้น ในบทเพลงมันเกิดขึ้นยังไงพี่ทองจะได้ความรู้เยอะนะเนี่ยเนี่ยไข่เกลือกินด่างไม่รู้พี่ทองเป็นคนมีความรู้ นี่นะใครได้พี่ทองเป็นสามีเนี่ยจะบุญที่สุด มันประทับใจกับพูดของน้องประทับใจยังไงอ่ะมันเกิดเป็นอารมณ์ของเอ่อผู้ใดอยากเป็นสามีผีหัวใจว่างอันนี้มันเป็นบทเพลงขึ้นเป็นยังไงจ๊ะเป็นเพื่อนนะ หัวใจยังว่างจะมีใครบ้าง มาจองมาจับมาจองหัวใจพี่ต้อง มาจับมาจองใจได้ อายุสามสิบสี่ยังไม่มีคนนอนใกล้ หากว่ารักพี่ใจ ก็เชิญมาได้ มาจอง หัวใจดวงนี้ ไม่มีคนบอกรัก หากใครจะนอนพักก็เชิญมารักและเป็นเจ้าของ ถ้าปรารถนา มาบอกพี่ตอง เชิญมาจับมาจอง เอาพี่ตองเป็นสามี โอ้โหพี่ตองนี่เก่งที่สุดเลยจะเตรเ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 ร อืม คือไม่จะกินไงเด็กยุบก็เองแล้วเลยอ่ะ โอ้ต้องแข็งจริงอื้อแต่จึงจึงเหมือนเพลงนักร้องโรจักมดรู้มด ไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่แกเป็นคนไหนน้องคนสุพรรณบุรี ไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่เป็นนักเล่ที่ต้นมนุษย์เออเพลงที่ซาบซึ้งที่สุดคือตอนพุ่มพวงตายจริงเลยครับพุ่มพวงนี่เป็นคนน่าสงสารเนี่ยความรู้แกเจ้าแก่ปอต้องความรู้หนังสือไม่มีเลย เห็นแกร้องเพลงได้ตองตองคือนั้นในควันไหนแกตองตามได้ดูนี่แต่แรกมันเจอลำปึ้ง ผมพวงเออนี่เลยคนเราพอได้ออกสิบล้านได้ตังออกสิบล้านแหมไม่ทันได้ใจตายจะเร็วพุ่มพวงตอนนั้นเด่นไม้ติมาติบ้านหน้าล้มมันเรากูตุ๊กไปกูไปขายหมูได้ที่รอยมัดไม่เลือกมาเดียวเลยเพื่อเจอพวกมาเลยพุ่มพวงเม็ดนี่ ด้วยใจกูจอม แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงแต่รักพุ่มพวงก็มาใส่เป็นไรนะ ลุงนั้นนั่งอยู่ใกล้ๆทำไมไม่ให้กำลังใจ มานี้ซื้อพวงมาลัยทำไมลุงไม่เข้ามาเน่เน่แต่แม่กูเนี่ยเน่เน่เน่ พอลาวาริบกู เพื่อเธอพวงมาลัยให้หมดเลยสี่รอยหมดเลยแล้วบานเกือบทุกเดือนไปกูทำเพื่อกลานหาว สงสารก็เลยครับสงสารกับ ท่านี้พอผมพวงใต้ไว้พอแกสงสารแกแต่งเพลงเม็ดเดรำพึงถึงหลวงผมพวง บักทองมันรู้หมดทุกอย่างเลยตกลงพี่ทองเก่งที่สุดเดี๋ยวแต่น้องมันติดโจเก๋แล้วเดี๋ยวเวลาสองนาทีแล้วถ้าถามพี่ทองไม่ติดพี่ทองก็จะต้องได้หนึ่งร้อยเตรเร่เร่ได้มาแปดสิบแล้วใบยี่สิบนี่คงจะดึงแบตสิบมึงไม่กลับอยู่เลย ไว้พอดมันเกี้ยนเพื่อเพลง สงสารรำพึง เอ เอเอ สงสารรำพึงจึงเป็นห่วงเปลี่ยนเป็นพุ่มพวง นี่เท่าไรแล้วลูกต้องดับดิน เอ โอสิ้นใจ อยู่ที่ใด พ่อจะมาเออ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  ใจเอ้ยเด็กไว้พอด แกแลตึงผมพวงไอ้พี่ทองนี่รู้ทุกเรื่องเลยจริงๆครับในโน่นอันนี้คุยตามสุดท้ายตรงแต่มึงตอบได้แล้วก็ไม่ถึงว่าเขาและรอยง่ายตอง ตอนนี้จะสรุปแล้วเหรอจ๊ะครับ ทำเลยซึ่งคนที่ถือตองของมึงกันเที่ยงมันเถื่อ ฮะ เที่ยงมึงเอง เที่ยงไว้ปอดได้เที่ยงผมพวงได้เที่ยงไก่มึงได้หมดซึ่งเที่ยงมึงเองกันมันเถื่อ ตายโหงด้วยกันนี่ ทำเท่าแต่เรื่องเพื่อนเรื่องเองไม่รู้ฮะกูว่า ของมึง ควรเออในรองแรกที่เที่ยงมึงมันเถื่อเสียงพี่ทองจริงๆอ่ะไหนคะเป็นยังไงอ่ะ สิบหกปีอันตุลพล เอออันไหวพอด ความรู้มีเพียงแค่ฉันต่อตีอันสายัน โอ้ไม่ต้องหรอก เสียงมึงนั่น อย่างข้าวเดือนหกอันหลงแปด ตกลงของพี่ทองไม่มีนะสิไม่แต่มันรู้ว่าเจ้ามันมันเพื่อนมันทำตาได้เรื่องเพื่อนอยู่บ้านก็เหมือนเลยอ่านค่อยไปนั่นหน้าค่อยไปหันตากหญ้าหน่อยไปหันบ้านเองรอกขึ้นหลังคาเดี๋ยววะ เป็นเสียงพี่ทอง ไม่ทราบครับตกลงคุณไม่ได้พี่แก้วรับไปหนึ่งร้อยนี่ ขอบคุณหมาครับ ไอ้บ๊อบตลอลวก พ่อ ไปอยู่ที่ไหน แม่จะเกิดน้องแล้ว ฮะ เสียงใครอ่ะ เสียงเด็กอะไรนะใครเล่าเดี๋ยวถึงลูกที่เกิด พ่อครับ ตาพุทโธ เสียงใครเล่า พ่ออยู่ที่ไหนอ่ะ ถามดูที่พี่ทองใครอ่ะ น่าสงสารเด็กเนี่ยสงสัยแม่ก็จะคลอดละมั้งพ่อ ถามสิ ก้านหูเบอร์นี่เขาไม่ก้านเดี๋ยวเด็กไม่รู้เรื่องถามให้มีมารยาทหน่อยสิ พ่อครับ มาครับมาครับอ่ะ ไม่รู้ร่ำลือกันแล้ว พ่ออยู่ที่ไหน บอกที่อยู่ตรงนี้โยเด อยู่ไหนครับอ่าโลกแว่แว่ประตีนอ่ะ แว่นะแว่แว่แล้วลอดลงโตมานะ แล้วเดินไปปลาออก อะไรนะเออเออเดินปลาออกกันนิดโลก ฮะนั่นแหละตัดมาทางปลาแตงนั้นแล้ววะกูแล้ว งอกวังซ้ำเนียงรืดเสียงกุมาร ตอนนาปีนารองอาพอ ยืนน้ำตาคลอเพราะไม่รู้ ว่าหนูมาจากไหน สังคมปัจจุบันแล้วลูกทุกทิ้งขว้าง พ่อแม่เดินทางไกลนี่ลูกของใคร และซื้อบิดามากลางดง หายไปแล้ว โอ้ ไอ้ลูกบ้าบ้านี่ พ่อครับพออยู่นี่ลูก เนี่ยเดินตรงมาเลยอ๋อ อุ้ย ไม่ใช่พ่อนี่ พ่อผมไม่ใช่หน้าเหมือนจระเข้กูว่าได้ตายกับกูเหล่าเด็กนี่ อันเด็กมันเล่นเพิ่มพูดนั่นนะดองมันไม่รู้เลย ถามดูที่พี่ทองก็มาจากไหนยังไงอ่ะ ชื่ออะไรนะหน้าตาน่าสงสารอายุก็คงจะไม่กี่ขวบเนี่ย พ่อผมไม่ใช่อย่างนี้ไอ้นี่ไม่ใช่เลยลูกแต่ว่าคือว่ามาแต่ไหนเนี่ยฮะอะไรครับมาแต่ไหน อะไรนะว่ามึงมาแต่พระไหนอ่ะ ตอนนี้ออกมาตรงนี้จะเรียกว่าพ่อเออพ่อเออเด็กนวลอยู่หน่อยอ่ะกูจ้าเลยนักไปหน้าเลยดัง เด็กเด็กฟังรู้เรื่องเลย ปัจจ้ากลางไอ้ตองไอ้น่ากลัวนี่ ไอ้ดีงานก็ได้อ้วนชั่วกัน พี่น้องที่มาตั้งแม่ตั้งเป้ตั้งเป้เดินตรงกันมาอย่าแว่ไปพระหน่อย หนูมาจากไหนเลยจ้า ไอ้พี่ตองฉันคุยเองจ้ะตัวนี้พูดยักษ์เลย เธอชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อเด่นครับอ๋อชื่อเด่นเลย มาจากไหนล่ะลูก ผมมาจากบ้านนาล้อมครับอ๋อ บ้านเดียวเราเลยกันนาล้อม ก็เธอมาตามพ่อเลยครับ พ่อจะชื่ออะไรอ่ะ พ่อผมชื่อวาสนา แม่ชื่อจะบาไพร ย่าผมชื่อยายเสาลุงชื่อเท่งชื่อหนูนุ้ย แม่จะเกิดน้องพ่อไม่รู้อยู่ที่ไหนแม่ไม่มีใครดูแล เออน่าสงสารคนนั้นน่ะติ คนชื่อวาสนาที่พี่ชายฉันไปแย่งชิงเหรียญคนนั้นแหละก็คงจะตามหาพี่เราอยู่นั่นแหละ เธอมากี่วันแล้วล่ะ มากี่วันอะไรเปล่าอ่ะแรงเบาๆเลยตรงนั้นเด็ก ผมมาสองวันสองวันสองวันจนสองวันนะครับ ไม่กี่วันแม่นั่น แล้วเด็กมันดีบวกเหล็กผือตู้สองวันสองวันสองวันร่วมกันแล้วก็มันเป็นสองวันนะนะงั้นนี่ก็เอานะแล้วไม่เจอพ่อเลยไม่เจอครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนไม่รู้จะกลับบ้านยังไงกลับไม่ถูกแล้ว โอ้น่าสงสาร นะน้าชื่ออะไรครับน้าชื่อสาวิตรีจ้ะฉันไปกับน้าไหมล่ะ ผมเป็นน้อยแบบอ่าก็สงสารกับพี่ทองใช่ไหม ก็พี่ชายฉันเป็นคนสร้างความเดือดร้อนในครอบครัวกันเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ นำเด็กคนนี้ไปด้วย พี่ทองเนี่ยนะเป็นยังไงอ่ะ ฉันน่ะฉันชอบคนที่เมตตาสงสารเด็กเนี่ย พี่ทองรังเกียจเลยไม่ครับกับเราน้องนะครับ ไปกับเรานะครับน้องนะเออถ้าสมมติว่าไม่เจอพอหรือว่าไม่พบแม่ก็เราไปลูกบุญธรรมดีไหมครับ ก็ดีค่ะเรียกน้องสาวิตรีว่าแม่นะครับก็ได้เอ้ยเรียกผมมาพอนะครับอ่ะอย่าตอดป้านกันป่ะ น้ำแม่งตี ไอ้อยากสาวิตรีว่าแม่เรียกก็ว่าพอไอ้บาทหลวกเนี่ยคนทำในลาดนึกว่าเขาวัน ใช่ตึงปลื้อก็ไม่ต้องปลื้อกันอยู่แล้วใช่ไหม นั้นไปกับน้านะจ๊ะ ครับแล้วเวลานอนต้องนอนกับใครอ่ะเออไปกับเรานะลูกนะครับ เรียกสาวิตรีว่าแม่ก็ได้นะสาวิตรีนี่ คุณแม่ จ้า ลูกเด่นครับเรียกเออลุงว่าปอก็ได้ไม่เรียกมันไม่เหมือนพ่อ นี่เหมือนแม่ รับตาได้เลยเวลาเรียก น้ำโลกกันมึงไอ้ดองนะ โยจนเพื่อนไอ้เด็กปิดตาเหยียกเลย ปิดตาแล้วมันก็ยังเหม็นออกมาอีกนะ เรียกลุงทองว่าพ่อนะลูกนะครับพ่อลุงทองพอจะได้กับจะลุงทองแล้วพอจะได้อย่าพอลุงนี้ ครับพ่อ อีน่ารักจังเลยลูกมาพ่อน่ารักจังเลย หรือไอ้ต้องเด็กอีตายเหรอ แม่มึกแม่ก้องแต่ใจเมากับมั่งมิ้นปากไม่เมาพอแล้ว ทำไมอะหลาน ไม่รู้ได้จริงอะไรครับ แล้วเวลานอนผมนอนกับใครอะนอนกับน้าสิเออน้าครับผมนอนกับน้ากลางคืนเหรอใช่สิน้ากอดผมด้วยนะ ผมนอนที่บ้านแม่กอดผม ครับสายและแดกหลุนนิ่มอย่างอยู่ในอ้อมอกแม่ จ้ะน้าจะกอดจ้ะครับกอดแน่นๆนะนะนะน้ากอดแน่นที่สุดนะครับเวลาผมอยู่บ้านผมต้องจับนมแม่ไม่จับนมแม่ผมนอนไม่หลับให้ผมจับนมน้าด้วย อย่าไปเลยอย่าไปอย่าไปเลยโอ้ พื้ออะไรเนาะ ไม่ต้องไป แม่เมืองมาใจห้อง ก่อนแล้วจับเราตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งกูใส่คุยตาก่อนนอนในกินน้ำยุ่มที่อ๋อแล้ว แม่มึงกินแดกแล้วไอ้ต้อง ไม่ต้องไป ไม่เอาเลย พื้อต้อง กอดมึงจับมึงมาดูมึงมาดีมึง เนี่ย ไอ้บักเจ้านี่มันถึงมันจะขี่ล่มนะเว้ย ไม่ต้องไปไม่ต้องไป อะไรอ่ะพี่ต้องจะบ้าหรือไงอ่ะ เด็กมันคิดอะไรอ่ะ ไปดูดิ้นเด็ก จับดูมั่งจับดีมั่งคิดจะเป็นยังไงฉันให้จับของฉันเองนี่หลาน หลานเด่นครับ ลุงคนนั้นก็ดูครับไม่เป็นไรหรอกก็ก็ล้อเล่นน่ะลุงก็รักหลานนะ อ๋อไม่เป็นไรนะใจนอนใกล้ๆค่ะ นะนอนกันนะครับให้ผมจับนมด้วยนะค่ะ ฉันเกลียดนักหนาไอ้คนที่รังแกเด็กเกลียดเด็กเนี่ยเด็กมันเหมือนสัตว์มันรู้อะไรอ่ะ พี่ทองนี่ฉันศรัทธามาที่สุดเลยแต่วันนี้หมดเลยความศรัทธาเนี่ยแค่เด็กแค่นี้ก็ไปขู่ได้ไปชักอาวุธได้ ผมยอกนี่ครับ แต่จริงๆผมอยากให้ไปก็เล่นเนี่ยเด็กมันกล้าไม่ ไปไปน้องนะค่ะพี่ทองไม่รังเกียจใช่ไหมไม่รังเกียจครับ <laughs> ลุงไม่โกรธผมนะครับไม่โกรธหลานลูกเดินครับเนยน่ารักนี่ เนยจากคือใครลาวกูจมนี่อ่ะจมเพื่อกับกรีดแล้วกันแล้ว กูจะไม่มีความทุกข์เลยนี่เด็กนี่ยังมีความทุกข์กูเกิดใจกูจังยิงอร่อย <laughs> แล้ว เด็กไม่ได้เต่าแตกไม่เต่าแตกลูกโอ้ครบยาเราเต่าในคอยว่าตายโอ่งเหมือนกันเลย เหียดเหียดตัวเหียดไม่มีพิษ จับตัวทุกคืนทุกคืนแล้วเรามันซื้อเม็ดในกล้องกูกล้องกู กล้องกูแต่กูบอกตบตบแล้วแต่มันไม่เอาลำเหลืองเผื่อในเพลงนี้ ก็เดินทางกันนะหลานเดินทางกันต่อที่ทองนี้รู้สึกว่าอากาศมันจะ ค่อยๆไม่ร้อนจัดแล้วผมเดินไม่ไหวนะคะ อ๋อ น้าอุ้มผมหน่อยได้ไหมล่ะได้สิโอ้ เฮ้ยน้าหอมจังเลยเนี่ยอืมทำไมอ่ะหอมกว่าแม่ผมอีกแม่ผมไม่มีตังค์ซื้อน้ำหอม นั่งให้ดีๆนะครับ อืมจูบน้าทำไมอ่ะผมคิดถึงแม่ ป้าที่มือปืนเต้ลอยก็ไว้ ตายโยเทระตองกัดตูโยแก่ แม่มึงจึงเด็ก อึ้งนั่นเลยปอกูแต่เด็กอึ้งตายอึ้งกูไปตัวกูเอาแม่กันไม่ได้ นอนกลางคืนกันเลยตื่นเหมือนปอกับแม่ก็กัด ตุ่มกัน ยังไงล่ะเรื่องกูเนี่ย ก้องกูกินนมแม่กลางคืน กินนมแม่แม่ว่าพ่ออะไรแต่ลูกไปกินหลายผมตื้อมั่งหลาย นมปลดจากปากแล้วกูรำแล้วกูอยากเลย พอจัดแม่นี่กูเสียขากันมากแปดพันกลางหนึ่งอมกลางหนึ่งตื้อนะ กล่าวตั้งแต่ตีเก้าว่ากำตีหนึ่งแล้วไม่ว่างเลยยันพอก็หึ่งคุมเลยหยัดแม่หยัด ตั้งนมแม่แย่งกันที่ตายกูรำเจ้าจึงโป๊กเลยรำคาญเลยกันนอนใส่แล้วแล้ว ถึงกับแม่ว่าได้ไม่โดยตำพื้นแล้วพอโลกไก่กินเสร็จแล้วพอมันก็เอา เรื่องนมแม่เรื่องนมเตี้ยงพอว่าในในในปันปลื้อปันปลื้อซึ่งอันนี้กูก็กวงว่าพอผมกินไม่อื่นตี้พอว่าผมมั่งหลาเลยพอหัวเตี้ยงแปดพัน มันไม่ได้ตองเลยปังมันย้ำไปเจ้าข้างมันอมไปจ้ะ กวงโพกวงโพพอว่าปันนี้ทักขนาด ลงตั้งใจตีนผมก็นอนกลางว่าแล้วแก้วเป็นนุ่มแม่ก็แล้วโพเม็ดอ๋อ กูเจือแล้วดอกไม่ใช่อุบัติแต่ผมตั้งแต่ผมโอ้เลวอ๋อ ท่านที่ตั้มเพื่อนเมียวันนี้มึงคิดแล้วโลกกับอุบาทผมกับอุบาทเรื่องนี้ต้องไปเมืองไข่ฟงบอกให้เป่าบุญจิ้นทราบอ่ะไปไปไปไม่ต้อง งองอุ้มกุมารตัดปนา อานานุนาตือปิตาเจ้า ตอนนี้กว่าแต่เราดีตาน เมื่อกว่านาสงสารแต่นักหนา ยังไม่รู้บิดาอยู่ใดที่สืบมาออกจากอังกาสาวิตรีตนอง ออกเพราะเรื่องนี้มันยังยาก ออยา เรมันยังยาก
อะไรที่
<laughs>